ดราม่ากฎหมายบังคับใช้คาร์ซีทเปิดคอมเมนต์ชาวเน็ตกฎหมายผิดหรือผิดที่คนด่า ชาวเน็ตนะครับคอมเมนต์ดราม่าสองมุมเกี่ยวกับกฎหมายบังคับใช้คาร์ซีทนะครับว่ากฎหมายเนี่ยผิดหรือว่าผิดที่คนด่านะครับหรือว่าบังคับใช้ผิดเวลาครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคนไม่มีเงินครับเมื่อมีชาวพันทิปนะครับตั้งคำถามถึงกรณีมีการประกาศราชกิจจานุเบกษาบังคับใช้กฎหมายให้เด็กอายุไม่เกินหกปีเนี่ยต้องนั่งคาร์ซีทครับและมีโทษปรับถึง สองพัน บาทแต่ว่าในโลกออนไลน์ครับกลับมีการแสดงความคิดเห็นเชิงลบกับการบังคับใช้กฎหมายนี้นะครับว่าทำไมประเทศไทยออกกฎหมายให้เด็กนั่งคาร์ซีทกลับมีคนด่าเยอะมากนะฮะในขณะที่มีการเรียกร้องให้ประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วแต่พอออกกฎหมายเหมือนกับประเทศที่พัฒนาแล้วกลับออกมาด่ากันประเด็นดังกล่าวนะครับหากแยกความคิดเห็นชาวเน็ตออกเป็นสองมุมเนี่ยคือกรณีของคนที่มีความเห็นในแง่ลบกับคนที่ออกมาต้านการบังคับใช้กฎหมายคาร์ซีทครับกับอีกมุมหนึ่งคือการแสดงความเห็นวิเคราะห์ว่าทำไมคนถึงมีความเห็นแง่ลบกับการใช้กฎหมายข้อนี้ครับโดยความเห็นที่ด่าคนที่ออกมาด่ากฎหมายคาร์ซีทในแง่ลบมองว่าควรมีลูกเมื่อพร้อมนะฮะสำนึกความปลอดภัยบ้านเรามันห่วยคนที่ออกมาด่ากฎหมายคือทำอะไรตามใจคือไทยแท้ซึ่งปัญหาต่างๆในประเทศไทยจริงๆแล้วก็คือคนครับคนที่ด่าเนี่ยยังขาดความรู้ความเข้าใจเรื่องความปลอดภัยสำหรับเด็กที่นั่งโดยสารรถยนต์ส่วนบุคคลสมัยก่อนข่าวเด็กเปิดประตูแล้วตกจากรถกำลังวิ่งบนถนนอยู่หรือเกิดอุบัติเหตุแล้วเด็กพุ่งออกมานอกตัวรถมีออกบ่อยครับการบังคับนั่งคาร์ซีทควรมีตั้งนานแล้วเพราะปลอดภัยต่อตัวเด็กพอสมควรด้วยหรือมองค่าชีวิตลูกตัวเองว่าถูกกว่าคาร์ซีท Lazada เห็นขายถูกพันกว่าบาทเองบางคนรู้สึกงงกับคนที่ด่าเรื่องนี้กันทั้งที่มีปัญญาซื้อรถแต่ไม่มีปัญญาซื้อคาร์ซีทเพราะเป็นที่ขายตามเว็บไซต์ออนไลน์แค่พันห้าไม่เกิน สองพัน ไม่จำเป็นต้องซื้อของพรีเมียมหลักพันไปปลายหรือหลักหมื่นขึ้นไปก็พอช่วยรักษาชีวิตลูกตัวเองตอนเกิดเหตุได้ระดับหนึ่งแล้วควรเลิกอ้างว่ากลัวลูกไม่นั่งถ้าคุณไม่ฝึกลูกปัญหามันก็เกิดก็แค่นั้นก็เหมือนเรื่องสอนเด็กให้ใส่หน้ากากอนามัยแหละไม่ฝึกพอมีปัญหามาก็โทษแต่คนอื่นไม่โทษตัวเองอยู่ดีหรือจริงๆแล้วการที่คนออกมาด่ากฎหมายนี้เพียงแต่เพราะคนออกกฎไม่ถูกใจคนมาเม้นหรืออาจเป็นเพราะอคติที่มองว่ารัฐหาช่องทางจะปรับเพราะเป็นเรื่องที่มีมายาวนานส่วนชาวเน็ตอีกมุมนะครับกลับมองว่าการบังคับใช้กฎหมายคาร์ซีทเนี่ยเป็นเรื่องของรายได้กับกฎหมายที่กำลังสวนทางกันทำให้คนออกมามองกฎหมายในแง่ลบทั้งที่กฎหมายมีข้อดีแต่มันต้องใช้เงินด้วยที่สำคัญคือรัฐบาลเนี่ยออกกฎเพื่อความปลอดภัยแต่ไม่ส่งเสริมให้มีอุปกรณ์ให้ใช้นอกจากนี้นะครับยังมีคนด่าบางส่วนเนี่ยที่ไม่ได้มาจากปัญหาค่าใช้จ่ายกรณีค่าอุปกรณ์อย่างคาร์ซีทที่ต้องมีทางออกให้ หนึ่ง รถกระบะตอนเดียวที่บ้านเราเนี่ยใช้กันเป็นรถโดยสารไม่ใช่รถบรรทุกนะฮะ สอง กรณีนักท่องเที่ยว ผู้โดยสารรถสาธารณะ แท็กซี่ และผู้โดยสารที่อาศัยติดรถคนอื่นในการเดินทางชั่วคราว ควรมีมาตรการมารองรับจุดนี้ด้วย บางความเห็นนะครับมองด้วยว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเสียภาษี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ใช้ชีวิตสะดวกสบาย แต่ประเทศเราต่อให้เสียภาษี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ก็ไม่ใกล้เคียงกับคุณภาพชีวิตที่ดีแบบในชาติที่พัฒนาแล้ว และสุดท้ายบางทีการบังคับใช้กฎหมายคาร์ซีทนอกจากจะออกมาผิดเวลา เพราะดันออกมาช่วงเศรษฐกิจย่ำแย่ขนาดนี้ บางคนจึงไม่สามารถเจียดเงินไปซื้อได้ ถ้าตอนเศรษฐกิจบูมบูมน่าจะไม่มีใครด่าครับ